สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรมพิเศษประจำปี
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าเช่นเคยในทุกๆปีนะครับ
ใช่
เราได้ไปมอบมื้อพิเศษให้กับน้องๆ
เด็กๆที่ด้อยโอกาสเกือบทั่วประเทศ
เด็กๆ ใช่ครับ ซึ่งสตางค์เหล่านั้นเนี่ยเราได้มาจากการที่เราขายอัพนี่แหละ
ถูกต้องก็คือทุกซองที่นั่นเปิดใจนั่นคือได้ร่วมอัพมื้อพิเศษให้กับเด็กๆของกับเราทุกปี
ครับ และปีนี้นะครับ ปีนี้เราได้กลับไปเยี่ยมบ้านโรงเรียนบ้านสันดาบ
อุ้ยจำชื่อได้
อ่าซึ่งโรงเรียนบ้านสันดาบนี้นะครับ เราเคยไปเมื่อเมื่อสักสองปีที่แล้วนะครับเป็นไงบ้างพี่ไปเยี่ยมมา
<laughs> สองปี อ่าสองปีแล้ว โหยเด็กๆคือเด็กๆที่นู่นอ่ะต้องบอกว่าด้วยด้วยด้วยสภาพโรงเรียนอ่ะที่มันหนึ่งเล็กสองก็คือลำบากผมยังไม่เชื่อเลยว่าในจังหวัดผมมีมีโรงเรียนที่ลำบากขนาดนี้คือละแวกโรงเรียนจะมีแต่เอ่อหนึ่งต่างด้าวแล้วก็คนยากคนจนก็คือคนไทยอ่ะแต่โรงเรียนเนี้ยเขาเปิดมาเพื่อให้ลูกหลานของคนที่ลำบากอ่ะมารวมกันฉะนั้นงบประมาณอะไรมันลงมามันก็น้อย
ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าใครได้ไปนะครับ จะมีเรื่องมีความประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าโรงเรียนนี้เป็นเหมือนที่พึ่งคนยากนะพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหนึ่งเรียนฟรี
เรียนฟรี
แล้วก็น้องๆในโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือว่าเป็นน้องๆที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ร่ำรวย
เป็น
ลำบากเลยอ่ะถือว่าลำบากเลยอ่ะกันดารเลยอ่ะ
ลำบากเลยดีกว่าแล้วก็นอกจากเรื่องของอาหารกลางวันในแต่ละมื้อของเขานะครับ เราได้ทราบมาว่ากินกันเนี่ยก็คือเขาได้งบประมาณมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่น้อย
หลายๆอย่างเนี่ย ผู้ปกครองก็ต้องมาช่วยกันทำอาหาร
ถูก
แล้วก็หลายๆอย่างพี่ๆน้องๆภารโรงรวมถึงน้องๆนักเรียนเนี่ย
นักเรียน
ก็ต้องปลูกและหากันเองในบริเวณโรงเรียน
ผักปลูกอะไรเงี้ยเออในบริเวณโรงเรียนที่มีเหลือที่อะก็ปลูกผักบุ้งผักบุ้งอะไรเงี้ยไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ครับ ในสองปีที่แล้วเราก็พานำพา เอ เค เอฟ ซี ไป
ใช่ปีนี้เราตั้งใจไปเป็นพิซซ่า
อืม
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะไปคุยกับผอมา ท่านบอกว่าคุยกับเด็กแล้ว เด็กไม่รู้จักพิซซ่า
อืม
คุณเชื่อว่าเด็กไม่รู้จักพิซซ่า พอว่าไม่ไม่รู้จักปุ๊บเด็กจะไม่กิน
ใช่
ผมก็เลยถามว่าแล้วเด็กอยากกินอะไรท่านก็บอกว่าพวกไก่ทอดผมก็บอกไก่ทอดปีแล้วทำไปแล้ว
ใช่ เพราะบางวันได้กินแต่ไข่ทอด
ใช่ไข่ทอดแล้วก็มาม่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
ผมก็เลยบอกแล้วอยากคือเราอยากไปเมื่อเช้าผมไปถามเนี่ยเพื่ออยากรู้ว่าอยากทานอะไรเลย
อืม
ท่านก็เลยบอกเป็นพวกไก่ทอดซึ่งมาทอดเองก็ได้นะซึ่งซึ่งเอาแม่แม่ครัวเขามีก็คือผู้ปกครองเด็กนั่นแหละแล้วก็พวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอก
อืม อ่าเด็กๆชอบนะครับ
ขนมไอติมไม่ใช่ผมไปเนี่ยเด็กบอกว่าอยากได้กินไอติม
พอเราไปเดินสัมภาษณ์เด็กๆข้างนอกว่า
สำรวจเลยว่าอยากได้อะไรเลยเมื่อกี้ก็เลยรู้อ่ารู้สึกว่าเออปีนี้อยากทำให้มันตรงเป้าหมายเลยฉะนั้นทีแรกกะซื้อพิซซ่าเลยแต่ปีนี้ก็กะว่าเดี๋ยวทำไก่ทอดให้คุณนายนาทำเลยเพราะนายนาทำกับข้าวอยู่แล้วก็กะว่าเราทำมันทำได้ใหม่ๆสดๆไม่ได้ไปซื้อแบบเป็นแพ็คเย็นมาไงก็ทำแบบดีๆไปเลยก็สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยเอ้ยใครว่าง
ใช่
มาร่วมกันมาช่วยกัน
ครับแล้วก็นอกจากเรื่องของอาหารการกินที่เราจะไปมอบพิเศษเราก็อยากจะ อ่าเรียกว่าสร้างอะไรที่ยั่งยืนขึ้นกว่านั้นอีกนิดนึง
ใช่
อืม
ก็เขาก็มีตรงบางทีเอ่อไอ้รั้วเลอะอะไรเงี้ยมันมันเสียหายอ่ะถ้าเรามีเงินเหลือเราก็จะไปช่วย
ใช่ครับ
แล้วก็พวกเอ่อเกี่ยวกับพวกที่นอนของเด็กๆอ่ะเขาบอกเด็กอนุบาลอ่ะมันมีอยู่ยี่สิบสองคนเอ่อที่นอนไม่พอเพราะพ่อแม่เขาเขาไม่มีตังค์อ่ะบางคนที่มี
ส่วนที่มีอยู่ก็เก่ามาก
เออมันก็เก่าอ่ะก็คือเก่าแล้วอ่ะก็ปูมันนอนกันหลายรุ่นอ่ะไอ้ที่ไม่มีก็คือต้องนอนกับพื้นอ่ะจริงๆนะ
ใช่ก็อาจจะเป็นส่วนที่ขาดแคลนที่เราอาจจะได้ช่วยเหลือ
ที่นอนผมว่าผมพอให้ดูแล้วมันเป็นหมอนในตัวแล้วก็พับพับม้วนๆแล้วเป็นที่ถืออ่ะ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์ให้ดูแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวเผื่อมีพี่น้องร่วมด้วยเนี่ยอาจจะได้ข้าวสารอาหารแห้งอ่าไข่หรืออะไรไว้สำหรับเป็นมื้ออื่นๆด้วย
คือคลิปเนี้ยนอกจากพวกเราจะไปทำบุญเอ่ออัพมื้อพิเศษแล้วอ่ะผมอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านอ่ะมาร่วมทำบุญกับอัพจะเป็นครอบครัวอัพหรือไม่ใช่ครอบครัวอัพขอให้เป็นคนที่รักปลาหรือดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากทำบุญอ่ะติดต่อพวกเรามาได้เลย
ใช่ครับแล้วก็สำหรับพี่น้องบางคนนะครับที่อยากมาร่วมเขาเรียกว่าอยากมาร่วมเห็นภาพของเด็กๆนะครับภาพความประทับใจเหล่านี้นะครับก็เรียนเชิญท่านมากับเราได้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับ
ใช่ โรงเรียนบ้านสันดาบ
ใช่โรงเรียนบ้านสันดาบนะครับ
สมุทรสาครลอง search ดูครับน่าน่าจะมีเขาเรียกอะไรนะ จี พี เอส อ่ะ
จี พี เอสใช่ใช่ใช่ก็โรงเรียนนี้ยังเรียกว่าขาดแคลนอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็
อ่าน่าจะมี เยอะ
อยากมาดูว่าน้องๆเขาน่าสงสารขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าโรงเรียนนี้น่าประทับใจอย่างหนึ่งคือเขาสอนเด็กๆดีมากมีการทักทายมีการอะไรเราที่ดีนะพูดถึงเข้าไป
ผมไปเนี่ยเขาไม่รู้จักเรานะพี่เดินเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเดินไปปุ๊บคุณลุงสวัสดีครับ ผมงงมากเลยว่าทำไมอยู่ดีเด็กเขามาสวัสดีเราโดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครเราเดินเข้าไปโรงเรียนเฉยๆอย่างนั้นน่ะเราเดินผ่านเด็กอ่ะเรายังไม่ได้ถามอะไรเขาเลยเขาสวัสดีเราก่อนอ่ะเออเนี่ยแปลกมากเลย
ใช่ ผมก็ ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่น็อตเขาเดินเข้าไปแล้วจะมีเด็กมาพ่อทิ้งหนูไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พ่อทิ้งหนูไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตัวดินเอง
พ่อเด็กหนวดๆอะแล้วก็พ่อทิ้งหนูไปทำไม
แค่เด็กมีหนวดเนี่ยมึงตีลูกกูหมดเลยอ่ะ โอ้ย เลยหรือว่ามีจริงวะ เมาเมาเปล่า
ยังมีบ้างอ่ะนะ
น่าจะนะเดี๋ยวต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เอานะ <laughs> ก็ยังไงฝากด้วยนะครับใครที่ว่าง สิบเจ็ด สิงหามากับพวกเราใครที่ไม่ว่างรู้สึกดูแล้วอยากร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยก็ติดต่อพวกเราได้เลยอยากทำบุญเท่านั้นเท่านี้หรือทำเป็นของอะไรก็ได้นะครับช่วยกันพัฒนาสังคมให้มันดีขึ้นโรงเรียนนี้เด็กๆยังต้องการการช่วยเหลืออีกเยอะครับเราสองคนฝากไว้เท่านี้ด้วย
ครับแล้วสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อยู่กับอัพมาตลอดเรียกว่า เจ็ดแปด ปีนี้นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับบุญที่เราได้ร่วมกันทำในครั้งนี้นะครับขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องมีสุขภาพดีแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงไม่ว่ากิจการใดๆนะครับการให้ให้แล้วก็ขอให้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ